แฟนเก่าครูเต้ยเคลื่อนไหวหลังเปิดตัวภรรยาและบุตรสาว เรียกได้ว่าครูเต้ยหรือครูเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนก ได้มีการจัดแฟนมิทติ้งวันเกิด พร้อมกับถือโอกาสนี้เปิดตัวลูกสาววัย1 ขวบ น้องตั้งใจ และภรรยาสาวสวยขนมสศิการ บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับเป็นจำนวนมาก หากย้อนกลับไปครูเต้ยและครอบครัวต้องฝ่ามรสุมชีวิตมามากพอสมควร รับมือกับดราม่าต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาในอดีต โดยเมื่อเดือนเมษายน 2563 ที่ผ่านมา ครูเต้ยถูกอดีตแฟนเก่าอย่างหนิง เปิดศึกเอาเรื่องตอบโต้กันไปมา กว่าจะเรื่องจบและเงียบหายไปต้องใช้เวลาสักพัก จนตอนนี้มีชีวิตที่แฮปปี้พร้อมหน้าครอบครัวพ่อแม่ลูก ล่าสุดหลังจากที่มีกระแสข่าวครูเต้ยเปิดตัวลูกสาวออกไป หนิง อดีตแฟนเก่าได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีผ่านทาง IG Story ส่วนตัว โดยการโพสต์คลิปบางช่วงบางตอนของภาพยนตร์อินเดียสุดฮอตเรื่อง คังคุไบ ที่ตอนนั้นเป็นกระแสฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง ในตอนที่นางเอกของเรื่องปล่อยให้แฟนหนุ่มไปแต่งงาน มีชีวิตครอบครัวที่ดีกับสาวอื่น พร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆว่า บางทีคนที่ดูเข้มแข็งมากๆ ก็คือคนที่น่าสงสารที่สุดก็ได้